ก็วันนี้ ดาวจุไรก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ ทรี ไอ Atlas ให้ฟัง ซึ่งตอนนี้เป็น topic นะคะ ที่เป็นยานวัตถุอะที่มาจากนอกโลกเนี่ย ก็มีการเข้ามาพูดคุยกันมากมายเลย คือดาวจุไรก็ได้ใช้เวลาแบบแปลนะคะ นั่งแปลด้วยตัวเราเองเลยใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงเนาะ แล้วก็ไปดูช่องของ พวกต่างประเทศก็มีการดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆเนี่ย ก็มีช่องของ Michael Salla แล้วก็ Emma ได้หลายช่องที่เขาสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เชื่อมกับ ทรี ไอ Atlas ได้นะ ทรี ไอ Atlas เนี่ยก็เป็นเหมือนยานวัตถุหรือเป็น object อะที่มาจากนอกโลกอะที่มาจาก Galaxy เนี่ย ก็คือมันเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบเป็น interstellar ที่เขาเรียกว่าวัตถุที่มาจากนอกโลกเนี่ยก็ลำแรกเขาเรียกว่า One Eye Atlas เนี่ยหรือว่าอูโมมัวเนี่ยก็ได้ผ่านเข้ามานะในวงจรของโลกเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยซึ่งแบบจริงๆแล้วมีขนาดเนี่ยประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรเนอะแล้วก็คือประมาณเท่ากับเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยทั้งสามเลยทั้งสามวัตถุนี้เลย แล้วก็รวมถึง ทรี ไอ Atlas ด้วย ส่วน อันที่สองเนี่ยก็จะเป็น ทู ไอ Atlas นะซึ่งเขาเรียกว่า Borisov เนี่ยก็เข้ามาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่ะ แล้วก็เขา เข้าใกล้โลกมากที่สุดเมื่อวันที่ แปด ธันวาปี หกสอง ส่วน อูโมมัวเนี่ยลำแรกจะเข้าใกล้โลกมากที่สุดในวันที่ เก้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะ ส่วน ทรี ไอ Atlas เนี่ย เขาก็จะเข้ามาใกล้โลกของเราด้วยเนาะแต่ตอนนี้เขาเมื่อวันที่ สาม ตุลาเขาอยู่ใกล้ดาวอังคารมากที่สุดเลย แล้วหลังจากนั้นน่ะเขาก็จะไปแอบตรงหลังดวงอาทิตย์ แล้วเขาก็ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็จะมาแบบเข้าใกล้โลกของเรา ซึ่งมันจะมีคลื่นความถี่ที่สูงมากเลย คือลักษณะเนี้ยมันจะมี เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นนักบินที่เขาแบบดูแลที่เขาเป็น ซี ไอ เอ อ่ะของอเมริกาใช่ป่ะ ก็จะมี เขาเรียกว่าจอห์นแลมเมอร์แล้วก็ จอร์จเคอ่ะซึ่งเขาแบบมีนำยานเนี่ยออกไปนอกโลกเนี่ย คือเขาสามารถที่จะแบบเอามา disclosure ได้เขาบอกไม่ต้องรอพวกอ่า อี ที แล้วเขาจะต้องทำด้วยมนุษย์เองเลย เพราะว่ามนุษย์อ่ะเป็นมันเป็นสิทธิเสรีภาพเสรีของมนุษย์เนี่ยเป็น free will เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากจะทำ soft disclosure ถ้าเกิดเขาทำ hard disclosure เนี่ยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจล่ม แล้วก็เกิดความวุ่นวายประชาชนก็จะตกใจกลัว ฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใช้แบบ วัตถุหรือว่า interstellar เนี่ยเข้ามาเนี่ยเพื่อเป็นการปลุกนะคะให้แบบ คนเนี่ยตื่นรู้หรือว่าเป็น soft disclosure เนี่ยมันก็จะสามารถที่แบบ จะเป็นการเปิดเผยด้วยเพราะว่ากลุ่ม ซี ไอ เอ เนี่ยเขาได้ไปสำรวจ Galaxy ไปสำรวจสิ่งต่างๆแต่ตอนนี้เขาเข้ามาที่โลกแล้วแล้วมันก็ ทรี ไอ Atlas เนี่ยก็จะบินผ่าน ดวงดาวเนี่ยเก้าดวงเลยทั้งโลกพระอาทิตย์วีนัสเนปจูนยูเรนัสนะคะแซเทิร์นหรือว่าจูปิเตอร์เนี่ย แล้วคือช่วงนี้เขาก็จะผ่านประมาณเจ็ดดวงดาว ก็คือตอนแรกใช่ป่ะ One I Atlas เนี่ยอูมูมัวเนี่ยเขาอะบินใกล้โลกที่สุดก็คือวันที่สิบสี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหรือสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยก็คือใกล้โลกมากที่สุดมันก็แบบมีการที่มาเหมือนเป็นการ disclosure เปิดเผยด้วยส่วนลำที่สองบริบริซอฟเนี่ยเขาเข้ามาใกล้โลกที่สุดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดธันวาสองห้าหกสองหรือสองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยก็คือห่างกันประมาณแปด แปดร้อยห้าวันซึ่งมันมีลักษณะมีการคำนวณเนี่ยก็มีหลายช่องเลยที่เขามาทำแล้วก็ดาวจุไรก็ลงไปดูมามันก็เป็นการคำนวณเหมือนเป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ตัวเลขทางจักรวาลคือหรือเขาเรียกว่า frequency อ่ะที่มาจะมา เขาเรียกว่ามาจะมาช่วยทำให้ปลุกมวลมนุษยชาติด้วยเพราะว่าการที่ ทรี ไอ Atlas เข้ามาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการเนี่ยจะมาให้คนเนี่ยได้ตื่นรู้ได้ค่อยๆเห็นยานตัวนี้นะคะหรือว่า Interstellar ตัวเนี้ย เพราะว่ารูปที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เอามาจาก ยานตัวแรกอ่ะ วัน ไอ แล้วก็ ทู ไอ เนี่ยที่สองลำที่เคยเข้ามาใกล้โลกแล้วเขาเอาตัวอย่างมาประมาณนั้นเพราะเขาเห็นเป็นเหมือนเป็นลำแสงแล้วก็ลักษณะเหมือนคล้ายดาวหางแต่มันไม่ใช่ดาวหาง เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาก็แบบพวกนาซาเขาก็ปกปิดอะไรพวกนี้ไว้นะคะก็บอกบอก เหมือนบอกออกมาว่ามันไม่จริงบางคนก็ตกใจกลัวเอ้ยจะมาทำลายมนุษย์หรือเปล่าทำให้ประชาชนตกใจกลัวด้วยเนาะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาฟังข้อมูลดีๆอ่ะเราก็มาสรุปกันนะว่า ทรี ไอ Atlas เนี่ยมาช่วย Disclosure แล้วก็มาปลุกนะคะ consciousness ของมนุษย์เราได้อย่างไรบ้าง ทรี ไอ Atlas เนี่ยก็คือมีลักษณะยานเหมือนเป็นยานแม่เลย Interstellar เนี่ยเขาก็แบบ เข้ามานะคะเขาก็ส่งเข้ามาผ่านระบบสุริยะจักรวาลผ่าน Galaxy ต่างๆเนี่ย ซึ่ง ก็ได้ถูกค้นพบเนี่ยเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาก็สงสัยแล้วก็มีคำถามมากมายเลยแล้วก็มีพวกนักวิทยาศาสตร์นักบินพวกนาซาที่เขาที่เขาเคยปกปิดความลับเขาไม่อยากให้แบบ โลกรู้มนุษย์รู้อะไรเงี้ยซึ่งเขาหลอกลวงเรามาหลายเรื่องมากมายแล้วตั้งแต่มนุษย์อวกาศอพอลโลตั้งแต่นั้นมาเลยเพราะว่าเขาชอบหลอกลวงมนุษยชาติให้ตกเป็นทาสเนาะ ซึ่งเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ในคำจำกัดความเลยของทางพวกคณิตศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าก็มีตัวเลขต่างๆที่นักวิทยาศาสตร์เขาคำนวณอ่ะมันก็จะมีลงวันที่มันก็เกี่ยวกับ frequency ด้วย ของ ทรี ไอ Atlas ที่ผ่านมาแล้วก็ ทรี ไอ Atlas ในปัจจุบันที่กำลังอตอนนี้วันที่ ยี่สิบเก้าเนี่ยก็จะมาอยู่คือใกล้โลกของเรา ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ดาวอังคารอยู่เนาะก็จะค่อยๆเลื่อนมา ก็จนถึงประมาณธันวาแล้วก็ถึงปีหน้าด้วย ก็คือมันแสดงผลออกมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยที่แบบพวกนักวิทยาศาสตร์เขาดูอ่ะก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีความแตกต่างทางด้านองค์ประกอบทางเคมีด้วย แล้วก็มันมีความคิดเห็นของคนอ่ะที่เห็นแตกต่างกัน ซึ่งมันไม่ใช่วัตถุอะไรมันเป็นแบบเป็นการเข้ามาเพื่อ disclosure แล้วคนที่เขาแบบดาวน์โหลดข้อมูลน่ะชื่อแอมมาเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นมากเลย เมื่อเขาได้ข่าวเกี่ยวกับ ทรี ไอ Atlas เนี่ย ก็แน่นอนว่ามันเป็นเหมือนลักษณะที่แบบจะช่วยดาวน์โหลด แล้วก็เป็นการติดต่อสื่อสาร telepathy ข้อมูลนี้เข้ามา คือครั้งแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้รายละเอียดมากนัก เพราะว่า ก็ลักษณะว่ามีคนกล่าวว่าจริงๆอ่ะมันก็แบบเป็นการที่จะยกระดับนะจิตสำนึกของเราเนี่ยให้สูงขึ้น แล้วก็เขาก็ไม่สามารถจะ อธิบายได้เลย เกี่ยวกับพลังงานเนี้ย แล้วก็มันจะมีคลื่นความถี่ที่สูงมากเลยของยาน interstellar นะที่เชื่อมกับอ่า consciousness ของเราเนี่ย อย่างไรก็ตามใช่ปะครั้งแรกอะที่เขาได้จูนนะคะจูนหรือเชื่อมกับยานเนี่ยเขาสามารถสัมผัสได้เกี่ยวกับพลังงานระดับสูงมาก ก็เหมือนกับว่าลักษณะเป็นของเหลวพลาสมาเนี่ยของร่างกายอะ ที่มันมีการดาวน์โหลดเข้ามาสู่ร่างกายของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าฉันนะรู้สึกว่าร่างกายของฉันเนี่ยเหมือนกำลังละลายเลย แล้วมีลักษณะแบบเบา ซึ่งกำลังแบบมีการขยายออกไปทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน แล้วเขาก็ยอมรับว่าฉันไม่ต้องการที่จะรู้แล้วอะแต่ว่าฉันมีความรู้สึกว่ามันมีเหมือนมีแสงเบาๆลอยๆอะเหนือร่างกายของฉัน คือฉันแบบรู้สึกอึ้งแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่ามีความรู้สึกสงบ มีความสุข แล้วก็เหมือนอยู่ในอวกาศน่ะในช่วงขณะนั้นด้วย แล้วก็ลักษณะที่ฉันน่ะจมลึกเข้าไปในความว่างเปล่าในมิตินั้นเลย แล้วก็ในจักระที่หนึ่งกุณดาลินีของฉันน่ะก็มีการตื่นตัว มีความรู้สึกสู้ซ่าเลือดวิ่งพล่านมาทั่วร่างกาย แล้วฉันก็ได้บอกกับ mentor ของฉันนะคะ mentor ก็คือคนที่เขาช่วยดูแลเรื่องนี้ใช่ปะเป็นที่ปรึกษา เขาก็ได้รับการเชื่อมต่อกับ ทรี ไอ Atlas ด้วย ก็คือมันเป็นลักษณะเป็นสัญญาณที่มีความสำคัญนะ แล้วเมื่อเขาเชื่อมเนี่ยมันก็แบบมีผลกระทบอะมาที่ ที่ mentor ของเขาด้วย เขาก็ได้รับมันนะ แล้วก็ส่งผลกระทบอะมาถึงฉันด้วย มันก็ลักษณะเป็นเหมือนรังสี frequency ลอยขึ้นมาเป็นเหมือนพลังงานควอนตัม แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบเคลื่อนที่ได้สูงมาก มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบยอดเยี่ยมมากเลยเต็มอิ่มที่ได้รับพลังงานเนี้ย มันก็ทำให้แบบจิตสำนึกหรือว่า consciousness น่ะ ที่แบบมันเป็นพลังงานลบอะมันถูกกำจัดออกไปหมดเลย แล้วก็ทำให้เกิดคลื่นความถี่เหมือนเราไป healing อย่างเงี้ยค่ะ healing อยู่กับธรรมชาตินะก็คือการลบคลื่นความถี่ที่เป็นลบออกไป แล้วก็คลื่นความถี่เนี่ยมันก็มีการ shifting ขึ้นมาในจากโลก matrix ที่เราอยู่มันก็จะ shifting ขึ้นไปเหมือนสู่ ไฟว์ ดี เลยเนี่ย แล้วต่อมาพลังงาน ที่ดีเนี้ยมันก็ได้แบบถูกนะแชร์ออกไปนะสู่วงกว้างไปสู่เพื่อนอีกสองคนที่อยู่ใกล้ๆฉันด้วย เขาก็ได้รับพลังงานนั้นด้วย ซึ่งพวกเขาก็ได้รับรู้ถึงพลังงานควอนตัมอะที่ shift ขึ้นมาเนี่ยในหลายมิติเลย แล้วก็มีความรู้สึกทางด้านจิตวิญญาณที่ดี ที่สามารถเขาจะรับรู้แล้วก็ดาวน์โหลดได้ทั้งหมดเลยขณะขณะที่เขาอยู่ใน matrix เนี่ยเขาก็จะถูกแยกออกมาเลย เหมือนขึ้นมาเหมือนเป็นอีกระดับหนึ่งหรือเหมือนมีการ ascension เมื่อเรื่องนี้ใช่ปะถูกแชร์ออกไปเนี่ยก็ มันก็ได้ มาถึงฉันด้วยจากการที่ฉัน tuning เนี่ยกับจิตสำนึกสากลของจักรวาล ก็คือ Universal Consciousness เนี่ยแล้วก็ ทรี ไอ Atlas เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาสู่ Galaxy อ่ะเราก็เหมือนว่าพระเจ้าอ่ะได้ช่วยด้วย ก็คือเหมือนแยกโครงสร้างโลกเก่า Matrix อ่ะออกไป แล้วก็เปิดใจเข้าสู่หัวใจของมนุษยชาติอ่ะที่เหมือนจะช่วยยกระดับจิต แล้วให้เขามีอิสระภาพมี free will ในแต่ละจิตวิญญาณเนี่ยก็จะออกมาจากโลกเก่า Matrix เนี่ยได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือแบบที่เราอยู่เนี่ยมันก็เรียกถูกเรียกว่าเราถูกโฮโลแกรมไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะออกมาได้ มันก็คือการแบบถูกทำขั้นตอนมาอย่างดีอะที่เราอยู่ใน Matrix เนี่ยเขาก็ครอบคลุมจิตสำนึกของมนุษย์ไว้ แล้วมนุษย์บางคนก็แบบ ก็แบบยอมรับมันก็เข้ากับมันอย่างได้ดีด้วย ดังนั้นน่ะพระเจ้าพระผู้สร้างดีวายเนี่ยเขาก็ช่วยนำพาจิตสำนึกของมนุษยชาติเนี่ยก็ให้ออกมาจากการครอบคลุมในโลกเสมือนจริงหรือโฮโลแกรมเนี่ย จากการถูกกด consciousness ของมนุษย์เอาไว้ตั้งแต่เด็กเลยก็ถูก implant ไว้เนี่ยจนถึงผู้ใหญ่ตอนเนี้ยแล้วก็ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็ถูกตัดออกไปเพื่อเปลี่ยนแปลง พันธุกรรมของมนุษย์เนี่ยให้เรามีความฉลาดน้อยลงหรือว่าโง่ ทรี ไอ Atlas เนี่ยเขาก็มาเยือนใกล้ดาวเคราะห์เราแล้ว เหมือนกับว่าเขาก็จะเข้ามาช่วยปลุกจิตสำนึก ช่วยปลุกจิตสำนึกของมนุษย์เนี่ยให้ตื่นขึ้นนะ ด้วย พลังงานควอนตัมที่ถูกยกระดับขึ้นน่ะก็จากพระเจ้าดีวายพระผู้สร้างของเรา ก็ได้ปลุกจิตสำนึกเนี่ยของมนุษย์น่ะให้สูงขึ้นที่จะสามารถเชื่อมกับพลังงานของ ทรี ไอ Atlas Interstellar หรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยได้มากขึ้น ก็เป็นเหตุให้มนุษย์มากมาย เปิดใจแล้วก็ฟังเรื่องราวนี้ได้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างมากขึ้น กว่าการที่เขาได้แค่แบบติดตามหรือเชื่อตามข่าวแค่นั้น แล้วก็ทำให้บางคนที่เขากลัวแล้วก็หมดหวังเนี่ยว่าจะมี เอ ที มาบุกโลกหรือมาทำลายโลกเนี้ยก็ทำให้คนบางคนอ่ะเขาได้แบบเข้าใจถึงพลังงานที่สูงขึ้นของโลก แล้วก็พลังงานที่ที่เกิดจากมนุษย์ด้วยที่เขายังไม่ตื่นขึ้นน่ะ ซึ่งทำให้คนบางคนน่ะเข้าใจถึงพลังงานที่สูงขึ้นของโลก แล้วก็พลังงานน่ะ ลบที่เขาเกิดจากมนุษย์ที่เขายังไม่ตื่นขึ้นน่ะแล้วก็เขาก็ไม่สามารถปล่อยวางได้สำหรับคนที่แบบมีจิตสำนึกที่แบบตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถปล่อยวางได้ทุกเรื่อง แล้วคนที่เขามีความกลัวความโกรธเนี่ยเขาก็จะถูกหลงอยู่ในระบบเมทริกซ์ในโลกนี้ มนุษย์ก็จะเข้าใจมากขึ้นที่จะเชื่อมต่อกับ ดี วาย ที่เขามีจินตนาการแล้วก็มีสมองที่ฉลาด แล้วก็สามารถออกจากความกลัวได้ แล้วจากการที่ฉันน่ะได้เชื่อมกับ ทรี ไอ Atlas แล้วก็รับสัญญาณอ่ะหลายๆครั้งเนี่ยด้วยตัวของฉันเองนะ ก็ทำให้ฉันนะเข้าใจมากขึ้นว่า interstellar ที่แสนฉลาดล้ำยุคอ่ะมีก็มีผลกระทบนะ ต่อในทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่จะช่วยยกระดับมนุษย์น่ะให้มีจิตสำนึกที่สูงขึ้นน่ะในขณะนี้ มันจะเป็นพลังงานที่สูงมากเลย มันจะทำให้เกิด electromagnetic หรือคลื่นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ส่งมานะคะที่ตัวเราด้วย มันก็เป็นลักษณะจากการเกิด มันก็จะส่งผลต่อโลกเรา อย่างเช่นเรา เราเห็น earthquake ใช่ไหม หรือว่าแบบ น้ำท่วมหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกต่างๆ หรือว่ามีแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นมาบนท้องฟ้าเนี่ย แล้วมันก็จะมีอีกสองดวงดาวใช่ป่ะที่เขาเรียกว่า Sagittarius แล้วก็ Centaurus เนี่ย ซึ่งมันก็ส่งพลังงานที่รุนแรงด้วยออกมาเนี่ย แล้วก็จนจินตนาการได้ว่ามันเป็นผลกระทบมาจากอะไรเนี่ย ก็คือมันเป็นลักษณะที่มันเชื่อมกับพลาสมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมา แล้วเมื่อยานลำนี้ใช่ป่ะ ที่เขาเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้โลกเนี่ยในเดือนธันวาเนี่ยก็คือวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันยี่สิบห้าเนี้ยมันก็จะส่งผลกระทบอ่ะหรือว่าจะทำให้มีการ disclosure แบบเบาๆขึ้นมา เพื่อที่จะยกระดับ consciousness ของมนุษย์ในโลกเนี่ย จะยกระดับให้สูงขึ้นก็คือมีการตื่นรู้มากขึ้นใน Milky Way ในครั้งนี้ด้วย แล้ว Stellar Nova เนี่ยมันก็ Impact นะคะมีผลกระทบมาเกิดขึ้นด้วยจิตสำนึกของมนุษย์อะที่เขามีการยกระดับสูงขึ้น เพราะว่าจริงๆแบบธรรมดาธรรมดามันก็จะช่วยแบบเหมือนเคลื่อนย้าย consciousness เนี่ยให้สูงขึ้น แล้วก็แยกออกจากจิตสำนึกเดิม แล้วก็เข้าสู่ตัวตนภายใน เป็นช่องจิตสำนึกที่แท้จริงดั้งเดิมอะที่เท่าที่ทำให้เราอะจำได้ว่ารับว่าเราอะเป็นใครมาจากไหน แต่จริงๆอะก็จริงๆแล้วอะเรามาจาก galactic นะคะทีมอะเป็นแบบ ancient เลย แล้วมันก็จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถ แล้วก็ความสร้างสรรค์ความคิดของเราอะที่เรามีมานานแสนนานแล้วเป็นพันล้านปี แล้วก็ฉันเนี่ยก็ได้แบ่งปันพลังงานพลาสมาที่สูงมากเนี่ยที่จะประกอบไปด้วยโค้ดหรือว่าเป็นกุญแจสำคัญเนี่ยในการสร้างสรรค์เนี่ยเพื่อการตื่นรู้ในช่วงแรกในช่วงแรกๆเนี่ยแล้วคุณก็สามารถที่จะสร้างโค้ดด้วยตัวของคุณเองด้วย หรือว่าคุณสามารถรับรหัสโค้ดของคุณเอง ซึ่งมันก็จะมี energy เนี่ยเข้ามาเป็นลักษณะเป็นสอง dimension เลยเป็นลักษณะเป็น signal ที่คุณสามารถที่จะแบบ รับรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นแล้วใช่ไหมฉันก็ได้ส่งเสริมแล้วก็เหมือนเป็นไกด์อ่ะให้แบบสมาชิก Galactic Team แล้วก็ Star Seed อ่ะเข้าไปสู่พลังงานแล้วก็ข้อมูลน่ะที่รับมาจาก Galactic Key Code เพื่อที่จะเก็บเอาไว้เนี่ยเพื่อจะเข้าสู่แสงสว่างในการที่เขาตื่นขึ้นมา หลายคนน่ะที่สามารถจำได้ว่าเราอ่ะเป็นใคร แล้วก็รู้ว่าจะกลับบ้านได้อย่างไรอ่ะแล้วเขาก็จะรู้สึกถึงความรัก ความสงบ แล้วก็ความเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ ซึ่งมันแบบอยู่ในสายเลือดใน ดี เอ็น เอ ของคุณอยู่แล้ว แล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกัน Unity ของคุณน่ะก็อยู่ที่นี่ แล้วคุณก็เป็นส่วนสำคัญของ Galactic Team อ่ะที่จะเชื่อมโยงกับ ทรี ไอ Atlas Interstellar เนี่ยในการที่จะส่งเสริมความสำคัญหรือเป็น Signature เลยอ่ะที่จะเปิดหัวใจคุณออกมา ขณะนั้นน่ะคุณก็ไม่ต้องแสวงหา แล้วก็การเข้าร่วมกับพลังงานน่ะเพื่อที่จะรับพลังงานเนี้ยพลังงานดีๆเนี่ยที่ส่งออกมาจาก Interstellar ทรี ไอ Atlas เนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบเนี่ยต่อตัวคุณเอง แล้วก็เมื่อเข้ามาใกล้มากขึ้น เขาก็จะปล่อยพลังงานพลาสมาเชื่อมกับโลกเนี่ยโดย Solar Wind เนี่ยแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ Cosmic Energy ก็ภายในสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนี้ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นกลุ่มที่จะมีกิจกรรมพลังงานเนี้ยร่วมกัน พวกเราก็จะได้รับพลังงาน portal แล้วก็แสงสว่างอ่ะโดยการดาวน์โหลดตรงมาจาก ทรี ไอ Atlas Atlas เนี่ยก็เข้ามาสู่กลุ่มของเราเอง เพื่อที่จะขยายจิตสำนึกของเราแล้วก็ activate ดี เอ็น เอ แล้วก็เข้าถึงจิตเดิมเดิมแท้ของเรา แล้วก็เซลล์ต่างๆก็ปลุกให้ตื่นขึ้น เหมือนกับว่าเราเสียบปลั๊กเนี่ยเข้ากับพลังงานเนี้ยเราสามารถรับรู้ได้โดยตรงเลย แล้วก็มี อี ที เนี่ยที่เป็นอาร์คทูเรียนเนี่ยเขาก็แบบอยู่ที่นี่ด้วยนะ เขาก็จะมาช่วยแบบทำความสะอาด แล้วก็อัปเกรดร่างกายของมนุษย์น่ะก็โดยแบบใช้พลังงานที่สูงมาก ก็คือเขาอยู่ที่แบบ dimension ที่ สิบสองอ่ะเขาก็จะช่วยอัปเกรดพวกประจุพลังงานต่างๆ ไฟฟ้าที่สมอง รักษาหัวใจแล้วก็ระบบท่อต่างๆในร่างกายน่ะแล้วในการครั้งนี้มันจะมีสองเหตุการณ์น่ะที่คุณน่ะจะต้องหลีกทางในการ overload ของระบบประสาทของคุณ แล้วก็ไฮโปทาลามัสเนี่ยมันก็จะสร้างขึ้นพลังงานอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีการปฏิเสธได้เลย แล้วสิ่งนี้ก็คือว่า Interstellar นะมันจะเป็นแบบความอัจฉริยะหรือความฉลาดของมันน่ะที่แบบ จะส่ง solar flare น่ะแล้วก็จะเสริมคลื่นพลังงานน่ะที่เป็นลบเนี่ย เอาออกไปแล้วก็ความทรงจำเดิมแบบระบบเก่าของ Matrix เนี่ยมันก็จะเอาออกแล้วก็มันแล้วสิ่งมีชีวิตของอารยธรรมโบราณเนี่ยก็จะส่งอ่ะเข้ามานะคะสู่ตัวเราเนี่ยผ่านพระเจ้าเนี่ยซึ่งแบบความรักของพระเจ้าเนี่ยจะใหญ่โตมาก ก็คือว่าเป็นยานของ Galactic Plasma เนี่ยคือด้วยความฉลาดอัจฉริยะของยานเนี้ยซึ่งพระเจ้าก็เป็นผู้นำทางมา แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะที่ไม่ต้องทำอ่ะก็คือว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะหยุดหรือยกเลิกความคิดนี้ได้เลย ทรี ไอ Atlas เนี่ยเขาก็จะแสดงให้เราเห็นว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยจะโกหกต่อความจริงไม่ได้ เมื่อยานน่ะเขาได้ปรากฏ ให้มนุษย์ได้เห็นแล้วก็แยกออกเป็นสองลำแล้วเมื่อฉันถามออกไปว่าสิ่งนี้มันจะทำให้นักวิทยาศาสตร์ประหลาดใจ แล้วก็เอาความคิดเก่าๆของเขาที่หมกเขาไว้ในภาชนะเนี่ยเขาก็จะรีบเก็บเอาไว้อย่างมิดชิดเลยด้วยความละอายเมื่อสิ่งนี้เข้ามาสู่โลก สิ่งนี้มันเป็นความรู้ที่สูงมากอ่ะคือจนแบบไม่สามารถคำนวณด้วยตัวเลขตามคณิตศาสตร์ได้หรือว่าวินิจฉัยหรือว่าทดลอง ตามความคิดของสมองในโลกเมทริกซ์ได้ คือมันเป็นลักษณะที่มันอยู่ในจิตสำนึกหรือ consciousness ระดับมิติ dimensional แห่ง Galaxy แล้วฉันก็ได้รับการ บอกกล่าวว่า ทรี ไอ Atlas เนี่ยสามารถที่จะแยกออกมาแบบเป็นนับชิ้นส่วนไม่ได้เลยอ่ะมันแยกออกมาหมดแล้วมันก็สามารถที่จะกลับเข้ามาประกอบเป็นยานอีกครั้งอ่ะได้ด้วยตัวของมันเอง ถ้ามันน่ะเลือกที่จะทำเช่นนั้น แล้วจักรวาลเนี่ยก็จะส่งความฉลาดล้ำลึกอ่ะมาให้ยานนี้ Galactic อ่ะก็เหมือนเป็นโลกใหม่อ่ะของทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยตัวของมันเองซึ่งมันเป็นแรงผลักดันอ่ะของพวกนักบินอวกาศนักวิทยาศาสตร์ที่เขาควรจะต้องคิดใหม่เลยเปลี่ยนความคิดเลยแล้วก็ดูภาพแผนที่ของจักรวาลอ่ะด้วย consciousness ที่ทำให้ทุกคนอ่ะเปลี่ยนทุกความคิดแบบเก่าๆเพื่อที่เขาจะยกระดับจิตสำนึกขึ้นใหม่เพื่อที่จะเชื่อมเข้าสู่ความฉลาดของจักรวาลแล้วก็สำหรับผู้ที่แบบมีชื่อในวัตถุนิยมของ สาม ดี เพื่อที่จะเปิดรับสู่จิตวิญญาณของพลังงานควอนตัมที่จะยกระดับ Stellar Nova เนี่ยให้ขึ้นสู่ที่สูง แล้วก็เข้าสู่คลื่นความถี่ให้สูงขึ้นน่ะอีกระดับหนึ่ง แล้วฉันดีใจมากนะที่ได้แชร์พลังงานของ The Galactic เนี่ยสู่ผู้ที่พร้อมแล้วที่จะเลื่อนระดับจิตขึ้นมาแล้วก็จะออกจากจิตใจที่ถูก เก็บไว้ใน ทรี ดี อ่ะมันก็จะถูกแยกออกมาจากพระเจ้าถ้าเขายังอยู่ในอยู่เมทริกซ์เขาไม่ได้เชื่อมกับพระเจ้า แล้วคนที่มาที่เนี่ยก็เพื่อที่แบบจะเลื่อนระดับจากที่แบบบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมาเป็นว่าฉันสามารถทำได้และมันเป็นไปได้แล้ว แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าที่สามารถจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆอ่ะได้ตัวของคุณเองเช่นเดียวกับพระเจ้า แล้วก็เข้าใจโลกของกรรมว่าเราคิดอะไรพูดอะไรเราจะได้รับสิ่งนั้นตามกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เพราะว่าเราเป็นคนเลือกชีวิตของเราเองในการที่เราเกิดมา โลกของคุณน่ะก็ถูก control ไว้อะจากระดับนะคะของชนชั้นสูงหรือรัฐบาลเงาอะตั้งนานมาแล้ว แต่ตอนนี้โลกได้ถูกย้ายเข้าสู่ photon belt อะก็ทำให้แบบมีการตื่นขึ้นของมนุษยชาติมากขึ้น แล้วก็เป็นการเร่งขบวนการพลังงานควอนตัมก็ปลุกให้คนน่ะตื่นขึ้นเรื่อยๆ มนุษยชาติก็ได้เข้าถึงแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตื่นขึ้นสู่โลกใหม่ หรือว่าจะถูกแยกออกไปสู่โลกที่เป็นแบบเดิมนั้น มันก็อยู่ที่คุณน่ะเป็นคนเลือกตัวของคุณเอง แล้วผู้ที่อาศัยอยู่กับ Higher Self และเขาเข้าถึงตัวตนภายในของคุณน่ะด้วยหัวใจเดียวกันน่ะก็จะรู้ว่าพระเจ้าได้อวยพรให้ทุกคนน่ะจะแล้วเขาก็จะคอยดูแลคุณน่ะเหมือนคุณอยู่ในมือของพระเจ้าเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยคือทุกทุกอย่างก็พร้อมแล้วอ่ะที่จะคอยช่วยยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น และสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วบนโลกเนี่ยตามกฎจักรวาล มันก็จะมีความรุนแรงสูงสุดด้วย คือมนุษยชาติเนี่ยใกล้ที่จะสูญเสียความเป็นมนุษย์น่ะก็ด้วย ก็คือก็จะมีความสงสารความรัก แล้วก็มีเหตุผลธรรมดาธรรมดาเนี่ย ซึ่งพระเจ้าเนี่ยหรือพระผู้สร้างก็ต้องคอยที่จะปลุกให้มนุษยชาติเนี่ยได้ตื่นขึ้นไม่งั้นคนก็จะหลงไหลสูญเสียความทรงจำไป คือสิ่งนี้จำเป็นที่จะต้องรักษาโลกนี้จากการถูกทำลายจากพวกจิตวิญญาณชั่วร้าย Dark One ที่เขาแบบเขาใช้ Mind Control พวกเราเนี่ยให้หลงไปตามคลื่นกระแสของการเงินหรือระบบทาสเนี่ยที่เขาควบคุมจิตใจเราไว้กักขังให้เราเป็นทาสอ่ะมาเป็นเวลาพันพันปี แล้วก็มีจุดประสงค์ที่จะสร้างความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าไปในทางที่ผิดๆแล้วก็จริงๆอ่ะพระเจ้าอยู่ที่ตัวเราเองแล้วเราก็จะหลงไปตามคำเชื่อของพวก Dark One การกระจายความกลัวเนี่ยเขาก็จะส่งมาจากโซเชียลมีเดียทีวีรายการต่างๆอ่ะที่จะเพื่อกักขังจิตใจของเราไว้ให้ในเชื่อข่าวผิดๆมากมาย ในว่าเรื่องยาหรือเรื่องอาหารสารอาหารต่างๆที่ใส่เข้าไปอ่ะในอาหารในพืชผักอ่ะมันก็จะเป็นการทำลายเราตลอดเวลาในน้ำสิ่งต่างๆเนี้ยมันก็จะแบบทำให้เราตื่นขึ้นมา อย่างไรก็ตาม คุณก็จะไม่ลืมเลยเผ่าพันธุ์ Galactic เดิมของคุณน่ะครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ The Galactic Federation of Light ของคุณน่ะที่เขาอ่ะเป็นต้นกำเนิดทางจิตวิญญาณของคุณคอยช่วยเหลือคุณ แล้วก็พวก Angel Being เทวดาของคุณน่ะที่เขาอยู่ข้างๆคุณตลอดเวลาเขาจะคอยช่วยเหลือคุณขอให้คุณเอ่ยปากบอกเขา แล้วก็จะปลุกความคิดเดิม ของพระเจ้าเดิมแท้ของคุณน่ะที่คุณแบบมี free will มีความคิดเป็นอิสระ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ ไม่ว่าสัตว์พืชคนเนี่ยเราคือหนึ่งเดียวกันแม่ไก่ย่า แล้วก็พระผู้สร้างจักรวาลเนี่ย แสงแดดพระอาทิตย์ต่างๆเราก็คือหนึ่งเดียวกัน ซึ่งมันจะช่วยทำให้โลกใบนี้มีอิสระภาพจากการ ควบคุมอ่ะได้ตลอดมา ก็ ทรี ไอ Atlas เนี่ย ก็คือจะเข้ามาใกล้โลกที่สุดก็คือปลายเดือนธันวาเนาะก็น่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็มันก็จะส่งผลกระทบเนาะต่อมวลมนุษยชาติอย่างใหญ่หลวงเลยก็คือมันจะช่วยนะคะปลุกจิตสำนึกของเราให้เราปรับ ดี เอ็น เอ ทำให้เรารู้สึกตื่นขึ้นจากการควบคุมจาก Matrix เนาะก็อยากให้ทุกคนนะคือเข้าใจว่า Interstellar ทรี ไอ Atlas เนี่ยมันไม่ใช่ดาวหางหรือว่าตามที่นักวิทยาศาสตร์ นาซา เขาว่ากันน่ะก็คือแบบเขาก็จะออกข่าวมาเพื่อให้เราเกิดความกลัว หลายๆคนก็อุ๊ย อี ที มาบุกโลกซึ่งเขาไม่รู้ความจริงเขาก็เกิดความกลัวแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนได้เข้าไปศึกษาอย่างจริงๆใช้จิตสำนึกของเราลองดูเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเปิดเผย Disclosure นะที่แบบค่อยๆที่มันจะเกิดขึ้นจริงก็คือในปีสองพัน สองพันยี่สิบเจ็ดเนาะก็คือใน ภายในอีกอ่าสองปีเนี่ยก็คือ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยสองพันห้าร้อยยี่สิบหกมันก็จะค่อยๆแบบมีการตื่นรู้มีการแบบ มีเทคโนโลยีเม็ดเบสเข้ามามี อาร์ วี ที่จะมาช่วยทำให้พวกจิตอาสา Humanitarian เนี่ยที่จะเข้ามาแบบทำงานเพื่อช่วยปลดทุกข์ให้ประชาชนทางด้านโรคภัยไข้เจ็บอะที่เราแบบลำบากถูก control ถูกใช้ยาถูกสารพิษต่างๆมากมายเนี่ยคือสิ่งนี้ Interstellar ทรี ไอ Atlas เนี่ยก็จะมาช่วยมวลมนุษยมวลมนุษยชาติในการ Disclosure เพิ่มมากขึ้นเพื่อปลุกให้คนน่ะตื่นรู้มากขึ้นก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาช่วยกันตื่นรู้สู่แสงสว่างกับดาวจุไลขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ